สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Channel Turbo on Board กันอีกครั้งนะฮะ วันนี้ก็ยังเป็นการแข่งขันนะครับผมจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ เมื่อวันที่ 27 เช่นเดิมต่อจากเมื่อวานกันเลยทีเดียวอ่ะเดี๋ยววันนี้จะเป็น leader หนวดดำกับ leader แชงนะฮะ ก็น่าดูกันเลยทีเดียว วันนี้ไปดูกันเลยครับ ชวบ อ่ะมาแล้วครับ ฝั่งนี้น่าจะหนวดดำส่วนพี่ฝั่งนี้น่าจะเป็นแชง อ่ะ ถ้าผมจะไม่ผิดนะ มาดูกัน อ่ะถูกต้องครับ ฝั่งซ้ายเป็นหนวดดำแล้วฝั่งขวาเป็นแชงนะฮะ บอกเทคนิดนึงแล้วกัน ทางฝั่งซ้ายนะฮะ หนวดดำก็ ใน turn นะฮะ กด text main ใช้ความสามารถ leader นะครับ ทิ้งมือ1ใบใน turn ของอีกฝ่ายนะครับ1 turn เขาจะไม่สามารถใช้งาน effect on play หรือเมื่อลงสนามนะฮะของ character ได้ ใบเทคลงสนามเอาผมพูดสั้นๆนี่มือของหนวดดำนะฮะ มีลาบูบูนะฮะหรือมิสเตอร์ลาบูนนั่นเอง เป็นปลาบิดลบ cost 4นะฮะ มีสตองเกอร์ลบ cost ออก้าลบ cost นะฮะ ออเกอร์หรือออก้าไม่แน่ใจนะผม เราอาจจะอยู่กันคนละยุค แล้วก็หนวดดำ10 keep มือนี้เลยนะครับ ไม่รู้ว่า mulligan มาหรือเปล่า แล้วก็เบอร์เจส1ตัว ส่วนฝั่งแชงนะฮะ leader แชงเมื่ออีกฝ่ายนะครับทำการโจมตีไม่ว่าใครก็ตามนะฮะโจมตีเข้ามาปุ๊บ กดเทคปุ๊บใช้ฮาคินะฮะลดพลัง 1,000 นะครับผมทั้ง turn นะทั้ง turn เลยนะ1ตัวนะครับชี้ไป1ตัวลบ 1,100 สมมติตีมา 5,000 กดเทคลบเหลือ 4,000 ตี lead ไม่เข้าอะไรประมาณนี้นะฮะ อันนี้เผื่อใครเพิ่งเข้ามาดูนะครับเพิ่งเข้ามาสนใจในการ์ดวันพีซอ่ะมีแชง10นะฮะ มีการ์ด 2,000 2ใบ มีอะไรนะราชานรกเลลี่นะครับ blocker แล้วก็อุตะใบ search ไม่แย่นะฮะ ก็เรียกว่าไม่แย่เพราะมีใบ search อยู่ ถ้าไม่มีใบ search อะแย่ <laughs> พูดอย่างนี้แล้วกัน อ่ะแต่ฝั่งหนวดดำนี่ไม่มีลาฟิตนะฮะที่เป็นลา เป็นใบ search โอ้พี่ด้านขวานี่นั่งตัวเก่งเลยอ่ะ มาดูกันครับเริ่มเกมได้เริ่ม turn ที่หนวดดำก่อนแบบนี้ก็บอกผ่านนะครับเพราะไม่มีลาฟิตให้ลงหรือด็อกคิว เปิด2ด้งครับฝั่งแชง turn แรกลงเป็นอูตะแน่นอน เอาละฮะเปิด5ครับผม3 4 5ใบ หากลุ่มโจรสลัดผมแดงนะฮะ ต้องบอกอูตะนี่ไม่ติดเทคผมแดงนะฮะ อันนี้คือเหมือนว่าเป็นลูกนะฮะก็เลย search พวกพ้องของพ่อได้ แล้วหยิบเป็นนี่ฮะต้องใบนี้เลยต้องหยิบเลยนะฮะไว้กำจัดเจ้าเบอร์เจสนะครับผม เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเบนเบกแมนนะฮะ เอาพลัง 6,000 move ลงไปในหลุม นะฮะไม่สนเทคกัน KO ของเบอร์เจสแต่เบอร์เจสมันปั๊มพลังได้ ดังนั้นถ้าพลังเกิน 6,000 เนี่ยจะ move ไป test ไม่ได้ต้องระวัง เข้า turn หนวดดำนะจั่วเข้ามาเป็นหนวดดำอีกหนึ่งใบ คอ10แบบนี้ก็อาจจะเหงานิดนึงนี่ฮะเลยทำอะไรไม่ได้ตีไป 8,000 ครับ ก็ take แน่นอนนะผมถึงจะกดใช้ฮาคิไปยังไงก็ เหลือ 7,000 ไม่กาดอยู่ดีอ่ะเข้า turn ครับ เปิดมาอีก2ด้งครับผมเป็น4ด้ง เหมือนจะเหงาพอกันนะฮะ ติดด้งไปที่ lead แล้วตีไหม เนี่ยถ้าดูจากบนมือก็คือ อ้าวไม่เหงานะครับแบบนี้แสดงว่ามีอะไรให้ลง 5,000 leader ครับ แล้วก็โอ้โห trigger ดีด้วย เป็นอีเวนต์นะฮะใช้ฟรีเลยเปิด3ครับหยิบกลุ่มหนวดดำขึ้นมา ได้1ใบ ก็หยิบได้ทุกใบนะฮะเลือกเลยจะเอาอะไร ด็อกคิวก็น่าสนใจนะฮะเหมือนตอนนี้ต้องการใบ KO ใบลบคอที่เพียบเลยนะในมือ และเลือกเป็นด็อกคิวครับผมหยิบเป็นด็อกคิวนะฮะ ด็อกคิวนะฮะจับเลสนะฮะ KO คอร์ส1ง่ายๆแค่นี้เลยอีกเทคหนึ่งก็เมื่อตายก็เมื่อ KO ก็ได้จั่ว ติดด้งตีไปที่ติดด้งไปที่อุตะแล้วตีนะเหงาฮะอย่างนี้เหงาไม่มีอะไรให้ลงสีด้งลักกี้รูไม่มา อ่ะ5ด้งครับต้องมานะฮะติดด้งตีไม่ได้แล้วนะครับ turn นี้อย่างน้อยก็แวนออก้านะฮะ คอร์ส5พอดีแล้วอาจจะกดเทคใบนะครับ แล้วก็นี่ครับเพียวๆ 5,000 ก็ถ้า 5,000 ก็ไม่เข้า พอเขาจะกดฮาคิของแชงทันทีแน่นอน ยังไงดีฮะ หรือจะติดด้งตีแล้วลงตัวอื่น ลงเจ้าลาบูบูได้นะคอ4แล้วติดอีก1ด้งไปที่แชงไปที่โดดดำแล้วตีก็จะเป็น 6,000 โดนกดฮาคิไปก็เหลือ 5,000 นะฮะขอมือได้อยู่ดียังไงอ่ะแล้วตีไปที่อุตะนะฮะ ก็เป็นเวที่ดีกว่าเพราะตีเข้า lead ยังไงก็ไม่เข้าแล้วก็บิด5ลงแวนออก้าอยู่แล้วแล้วนั่นนะฮะตามนี้ และผ่าน turn ครับไม่กด text นะครับผม ยังไม่ถึงเวลาที่จะกด text leader นะฮะ6ด้งครับผมแต่ turn หน้าต้องกดไม่งั้นจะโดนเบนแบ็กแมนนะฮะ ไปกด text lead ของหนวดดำใน turn หน้าคือพี่ครับทำไมเขาไม่กดทุก turn เลยครับเพราะมันเสียมือฮะมันต้องกดมันต้องทิ้งมือด้วยใบหนึ่ง แล้วก็ deck นี้เนี่ย เล่นไม่ดีเนี่ยมือหมดนะครับผมสำหรับฝั่งของหนวดดำ เอาละฮะไม่กดเทคแบบนี้อาจจะลงเป็นเจ้า ยาซอฟหรือเปล่า มี6ด้งนะฮะ แต่ก็ต้องระวังนะฮะ turn หน้า KO กระหน่ำแน่ และเฮ้ยโอ้โหตีไปเลยครับผม โอ้โหไม่ลงนะฮะ ไม่ลงยาซอฟ อาจจะรู้ว่าไม่อยากให้มีเป้าไว้ KO หรือเปล่า เอาละฮะ มาดูกันอันนี้ก็เรียกว่าเป็น tactic ของ pro player ญี่ปุ่นนะครับผมบางทีผมก็อ่านความคิดเขาไม่ออกเหมือนกันนะฮะก็ต้องบอกตามตรงนะ มาฮะ turn ของพี่หนวดดำก็7ด้งครับ ไม่รู้ว่าจะไปยังไงนะผมว่าเดาไม่ออกแล้ว ถ้า 5,000 lead ก็ไม่เข้านะฮะแต่ก็ถือว่า คุ้มเพราะมี2 wave ทำได้นะรู้ว่าตีไม่เข้าก็ทำได้เพราะทำให้อีก wave หนึ่งจะไม่โดนลดพลังอ่ะและ 5,000 leader ครับ กดเทคครับลดพลังเหลือ 4,000 ฮะก็ตีไม่เข้านะฮะ ตะกี้มีการโชว์โรเจอร์นะทางฝั่งขวาอ่ะแล้วตีไป 6,000 ฮะขอกาด 2,000 กดเทคไม่ได้แล้ว มาฮะ และปาเป็นโอทามะไปเลย ใช้ text on play ไม่ได้นะก็ หลังๆอาจจะใช้ไม่ได้ก็เลยไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่บิด7ครับลงเป็นแจ็คครับผมโอ้โหเอาละฮะ สถานการณ์ตอนนี้ย่ำแย่นะฮะ สำหรับฝั่งแชง โดนคุมบอร์ดนะฮะ และกด text leader ครับผมทิ้งมือ1ใบครับทำให้ทางฝั่งของแชงจะลง character on play นะฮะลงได้แต่ใช้ความสามารถไม่ได้นะฮะ แล้วผ่าน turn เลยทิ้งเป็นด็อกคิวไปนะครับตะกี้ ก็ ถมหลุมไปเรื่อยๆที่ต้องแบ่งหลุมเป็น4อย่างนั้นนะเพราะว่ามันจะพ่วงกับความสามารถของเบอร์เจสนะฮะถ้าเขาลงเดี๋ยวผมอธิบาย หรือถ้าเกิดมี dead air ยาวๆนะฮะเข้า turn ของแชงครับผม มาฮะ8ด้งก็แบ่ง4 4 4ใช่ไหมแบ่ง4 4ต้องขออภัยจอผมเล็กนะฮะถ้าบางทีพูดผิดต้องขออภัยไว้ก่อนจังหวะนี้เบอร์เจสนะพลังมันจะเพิ่ม ตามจำนวนหลุมทุก4ใบอ่ะพลังจะเพิ่ม1,000แล้วเพิ่มเป็นเพิ่มแบบออร์แกนิกนะเพิ่มทั้งเพิ่มยาวๆอ่ะทั้ง turn เราทั้ง turn เขา นะฮะ แล้วก็ไม่โดน KO ด้วยอีกความสามารถหนึ่ง ดังนั้นหลุมยิ่งเยอะเบอร์เจสยิ่งตีแรง ลง ในส่วนของเบนแบ็กแมนมาก็ไม่มีประโยชน์ฮะ อันนี้ลัคกี้ดูจะเป็น blocker นะฮะ ก็คงเอามาอธิบายให้โคศกอธิบายความสามารถอะไรเล็กน้อยกันนะฮะ หรืออาจจะมีการพูดคุยกันคาดเดาต่างๆนานา ยังไงก็ขอฝากร้านเทอร์โบด้วยนะฮะมีช่องอีกแล้วนะครับ มีช่องทางในการฝาก แล้วติด1ด้งครับผมแหมฝากได้แป๊บเดียวอ่ะ 6,000 ผมเข้าใจว่า leader นะ ผมเข้าใจว่าตีไปที่ leader ถ้าตี leader ขอ 2,000 โฮเซ่ leader แวนออก้าไม่น่าตีเท่าไหร่เพราะว่าตีตายก็จั่วหนึ่งแล้วพลังมัน 6,000 มัน over stat นะฮะ over stat ก็คือการที่พลังมันเกิน lead สำหรับผมนะ บางคนก็เป็นการบอกถึงค่าด้งกับพลังนะฮะอย่างเช่นไล่3ได้ 5,000 อย่างเงี้ย over stat ปึ๊ดและ โอ้โห trigger คุณดีมาก ต้องบอกว่าดีเพราะอะไร เพราะคุณได้เลือกนะฮะ และเป็นการทำหลุมได้อีก2ใบ เอาละฮะ เอาเป็นแวนออก้านะฮะ ฟึบ และอีก2ใบลงหลุม จริงๆไม่ได้ลงทำหลุม2ใบนะ ทำถึง3 พอรวมกับอีเวนต์ด้วย โอ้โห เนี่ยกลายเป็นเนี่ยหลุมเท่าไหร่8แล้วนะครับ และลงเป็นเบนแบ็กแมนนะฮะ อันนี้ไม่มีความสามารถแล้วก็บอกผ่าน มาเข้า turn หนวดดำ ก็ต้องดูว่าจะเคลียร์เบนแบ็กแมนออกไหม ซึ่งผมบอกเลยว่าถ้าเขาจะเคลียร์เขาเคลียร์ออกได้ นะฮะ ไม่ยากเลย เพราะของบนมือเขาพร้อมหมดแล้วนะฮะ แต่มันก็จะต้องแลกกับการที่เขาได้ใช้ lead ตีแค่ตัวเดียว อ่ะ มาฮะ มาดูกัน คือไอ้เจ้าออก้าเนี่ยลบคอร์สก็จริงแต่มันต้องจับนอน พอจับนอนอาจจะตีไม่ได้ แจ็คก็เหมือนกันจะไป KO เขาเนี่ยก็ต้องจับนอน นะฮะ จริงๆเนี่ยมันน่าจะเป็นแจ็ค <laughs> กลุ่มโจรสลัดหนวดดำนะ ความสามารถแม่งโคตรเข้ากับ deck นี้เลย อ่ะ ก้าวด้งครับ หนวดดำ ถ้าโหดๆหน่อยก็ไคโด9นะฮะ สีดำ อันนี้เป็นรูปการ์ดของเบอร์เจสนะฮะ ตัวที่ผมบอกว่าจะพลังเพิ่ม 1,000 ทุกหลุม 4 ใบ มาฮะ จะไปท่าไหนดี ถ้าลงก็จะเหลือ 5 ด้งนะฮะ แต่ถามว่าสมควรที่จะลงเบอร์เจสไหม ผมว่ามันก็เป็นจังหวะที่ดีแล้วนะฮะที่จะลง เพราะว่าลงมาคือ body ไล่สีได้คุณได้ body 7,000 และเอาละฮะ อันนี้อะไรชิมิกามิหรือเปล่านะ ผมจำชื่อไม่ได้ แต่ดัชนีพิฆาตครับ จึก ก็คือพอใช้ปุ๊บโม่2 KO คอร์5ถ้าอยู่บนมือแล้วอยู่บนมือแล้วด้วยนะฮะ ถ้าอย่างเงี้ยเนี่ยบิดออก้านี่ลบคอร์สฮะ คอร์ส3ก็จะเหลือ4 แล้วก็ใช้เลยครับ ดัชนีครับผมโม่2ครับ แล้วเนี่ยมันทำหลุมเพิ่มให้กับเบอร์เจสได้ และนี่ครับติดตีแล้วอีก4ด้งลงเบอร์เจส มาฮะ กดฮาคิครับผมเหลือ 5,000 ขอกาด 1,000 ครับ ให้เป็นยาซอฟครับผม แล้วก็เอาแจ็คตีซ้ำ 8,000 นะ ดอกนี้ก็รับนะฮะ เหลือ3 life แล้ว และลงเป็นเบอร์เจสครับ นี่ฮะ บอร์ดโคตรหนัก ต้องบอกเลย ต้องวัด ผมว่าแชงค์น่าจะเล่นสไตล์ เพราะว่าตีอัดหน้าอย่างเดียว แล้ววัดด้วยโรเจอร์ ผมว่ามันจะเป็นอย่างนี้ เพราะ life เหลือ2นะฮะ บอร์ดเยอะก็จริงแต่ life เหลือน้อย เจอแชงค์เนี่ยถ้าถึกๆหน่อยอ่ะ ตีเข้าไปก่อนนะ 5,000 เอาละฮะ 10 ด้งลงแชงค์10 ชัดเจนนะ มาครับแบบนี้อันตรายฮะ มาแน่แชง10ตัวนี้จะมี rush นะฮะผมใช้โอกาสนี้บอกเลยแล้วก็ถ้าอยู่ในสนามอะบอร์ดของอีกฝ่ายที่เป็น character พลังจะลบ 1,000 ทุกตัว เป็นการลบแบบออร์แกนิกเหมือนกับเบอร์เจสก็คือจะ turn เขา turn เราโดนลบ 1,000 ยาวๆนะแต่ไม่ลบ leader นะ และมาแล้วฮะจังหวะนี้ต้องมานะบอร์ดเยอะๆแบบนี้ลบไปตัวละพันแล้วตีไปที่ leader จริงๆด้วยฮะเอาแล้ว อย่างนี้ลำบากนะฮะ โจทย์ก็คือต้องเคลียร์แชงให้ออกถ้าเคลียร์แชงไม่ออกนะฮะ หนักผมบอกเลยว่าหนัก เอาละฮะทีนี้10ด้งคืนแล้วแต่ลง หนวดดำมาตอนนี้เหรอก็ แอบตึงๆ แต่ลงก็ไม่เร็วแล้วลงครับอันนี้ฮะลงหนวดดำนะฮะเพราะการลงมามันจะล็อกไม่ให้ตีนะฮะแชงตัวนี้จะตีไม่ได้แล้วก็ใบเทคนะครับ แล้วก็ กระหน่ำตีเข้าไปฮะ แล้วก็อีก 6,000 นะฮะ ขอ 2,000 ต้องถึกไว้ก่อนนะฮะ ถ้าไม่ถึกนี่หนัก กาดได้ต้องกาดไอ้แบบนี้ก็ค่อยว่ากันนะฮะ 8,000 โอ้ 8,000 อีก2 wave แย่แล้วฮะ อันนี้หนัก เทคครับและตามไปอีกน่าจะ8นะครับถ้าผมเข้าใจไม่ผิด 8,000 นะฮะ ขอกาดก็ไม่ใช่น้อยเลยนะฮะ 2,002 ใบ และให้ 2,002 ใบฮะเป็น 9,000 หมดเวฟฮะกดเทคครับเชิบทิ้งมือ1ใบทิ้งเป็น stage ไปแล้วผ่าน turn เข้า turn ของ นี่ฮะของแชง แชง character ตัวนี้ตีไม่ได้นะเพราะโดนความสามารถของหนวดดำเข้าไป ต้องดูแล้วฮะจะไปท่าไหน ถ้าตีอย่างนี้ บล็อกฟรีไหมหรือป้าจากมือ คือ ก็มาอีกตัวหนึ่งอะ แชง10ต้องลดพลังไปเรื่อยๆนะฮะ turn ที่แล้วเนี่ยที่ไม่โดนลบพลังนะฮะจากความสามารถของแชงเพราะว่าหนวดดำอะใน turn ที่ลงอะเขาปิดความสามารถของ character ตัวนั้นนะกับ leader และรวบ10ด้งฮะมาแน่ลงเป็นแชงครับผมอีกตัวหนึ่งแล้วตีเข้าไปอ้าวแต่เลี้ยวตีไปที่เบอร์เจสนะฮะพอมองแล้วมือน่าจะไม่ไหว คำถามคือจะบล็อกแล้วกาดได้ไหมนะฮะ มาฮะ ถ้ากาดได้นี่งามไส้ฮะเบอร์เจสตีแรงนะฮะ เรียกได้ว่าไส้แตกกันเลยทีเดียว และบนมือกาดได้นะฮะก็คือเอาหนวดดำ blocker 10เนี่ยมันเป็น blocker นะ บล็อกครับผมนั่นนะฮะแล้วปากาดเลยฮะ เอาไปครับบวกอีก 2,000 ครับผม เอาละครับและเข้า turn ของหนวดดำจะเผด็จศึกใน turn นี้เลยไหมเพราะ แต่ละตัวนี่ต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดาฮะ <laughs> แต่โดนลบพลังอยู่นะฮะ ก็ต้องระวังนิดนึง4ตัวก็โดนไปอิ่มๆนะฮะลบพลังกันทั่วหน้าเพราะมีแชงค์ถึง2ตัว ต้องดูว่าจะเลือก play safe หรือ จะ ตีปิดใน turn นี้แต่ต้องบอกว่าสิ่งหนึ่งที่น่ากลัวของแชงก็คือการที่เขาใส่โรเจอร์ และ มีอยู่บนมืออยู่แล้วด้วยนะฮะ ถ้าตีเข้าดอกหนึ่งนะครับและลงโรเจอร์มาคือเกมจบ มือน้อยนะครับสำหรับฝั่งหนวดดำยังไงก็ต้อง ผมว่าเขาจะปิดใน turn นี้นะสิ แต่จริงๆไม่ปิดก็ได้นะเอาบล็อกเอาหนวดดำ10บล็อก บล็อกในส่วนของแชง2ตัว เว้นแต่ว่าลงหนวดดำ10ปุ๊บแช่แชง1ตัวอีก1ตัวตีเอาบล็อก นะฮะแล้วก็ไม่เข้าแต่ ก็ได้นะ play safe มาฮะนี่โชว์มาแล้วนะครับโรเจอร์ ต้องแซะๆเข้าไปก่อน turn นี้ตัดมือตัดมือตัดมือนะฮะแล้วก็ลงหนวดดำ10แต่เหมือนจะไม่แซะแล้วนะฮะและลงเลยครับผม แล้วก็นี่ฮะจริงๆต้องลงเลยแหละครับเพราะว่าจะได้ negate ความสามารถนะครับจะต้องไม่ต้องลบพลังไปตัวหนึ่ง อ่ะ ตีเข้าไปครับผม 5,000 leader ฮะ ขอกาด1,000ผมว่าถ้ามีก็ให้อ่ะ ยังไงดีฮะ แล้วก็ให้เป็น blocker นะฮะไม่เป็นการปา blocker 1,000 นะจากลิลี่ และตีเข้าไป 5,000 ครับ โอ้โหแล้ว take นะฮะอย่างนี้แย่ละ ตีเข้าไปอีกครับ อันนี้ 7,000 ให้เป็น0 3,000 ครับผม อ่ะโอเคครับทิ้งเป็นแชงเหยียบไปนะครับ เบอร์เจสนะครับผมโอ้โห 8,000 หนัก หนักแล้ว ดงปิดหมด เทค และ ยังไง ดีตีไหมและตีเข้าไปเลยครับ เรียบร้อยครับผมเป็นชัยชนะของพี่หนวดดำนะฮะโอ้โหเนี่ย เรียกว่า เดือดนะฮะโรเจอร์ยังไม่ทันออกก็ปิดไปได้ก่อนนะครับผม โอเคก็จบกันไปยังไงก็ติดตามคลิปหน้านะครับผมวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามกันสวัสดีครับ